Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เจเน่คะวันนี้เราเป็นอีกหนึ่งสาวกของนีมู
ใช่ ก็เป็นตัวแทนเหมือนได้ได้เป็นตัวแทนไทยจีนวันนี้ค่ะ
ลงลงลงก่อนค่ะแบบ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทาง Dimoo เลือกเจนมาด้วย
ไม่เป็นไรค่ะให้ไม่ แล้ววันนี้ก็เปิดตัว Limited Thailand ด้วย
ใช่ นี่ค่ะน้องน้อง Dimoo Elephant in the Moonlight มันจะเป็นธีมของเขาที่แบบเขาบอกว่าเนี่ยมันจะมีพระจันทร์แล้วก็มีตรงนี้แบบแปลงร่างเป็นน้องช้างค่ะน่ารักมาก
วันนี้เป็นไงบ้างคะงานแต่ละจุดของของนีมูเอง
ค่ะวันนี้ก็คือคือยิ่งใหญ่มากเขาจะมีสถานทูตทางจีนมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีเอ่อคนที่วาดน้อง Dimoo มาด้วย artist มาด้วยเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็แบบได้เจอน้อง Dimoo ตัวจริงค่ะตื่นเต้นมากน้องน่ารักมากเขาบอกว่าน้องไปแบบไปเรียนรำไทยมาด้วย
เออ วันนี้มีรุ่นรำไทยมาด้วยตัวเล็กๆของฟิกเกอร์
ใช่ ค่ะ ใช่น่ารักมากแล้วก็มีมีมีตัวน้องตัวใหญ่มาด้วยแบบเขาบอกบินมาจากเมืองจีนเลยเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เป็นไงบ้างคะแต่ละตัววันนี้ในแต่ละแต่ละ
จริงเห็นเขาบอกว่าจะมีตัวละครสี่ตัวที่แบบเขาทำมาเพื่อเมืองไทยโดยเฉพาะเขาบอกว่าเขาแบบ artist เขาตั้งใจมากๆในแต่ละในแต่ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบน่ารักมากซึ่งตัวเนี้ยก็คือครั้งนี้เลยเป็นตัว limited น้องช้างสีเหลืองน่ารัก
งั้นฝากเลยค่ะกิจกรรมยังมีอีกต่อเนื่องถึงวันที่หก
วันที่หกอ่ะก็ฝากกิจกรรม Hello Dimoo นะคะก็จะมีถึงวันที่หกค่ะก็มาซื้อกันเยอะๆนะคะน่ารักมาก limited มากต้องต้องรีบตามเดี๋ยวหมด
อ่ะวันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
วันเกิดหนูอยู่กองก็คือถ่ายถึงเที่ยงคืนเลยวันนั้นค่ะก็ได้ celebrate กับทางกองแล้วก็พี่ก้าวก็แบบมา hap กับทางทีมงานก็มา hap อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงคะของขวัญปีนี้ของตัวเองเป็นไงบ้าง
ของขวัญใช่ไหมยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองเลยก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าซื้ออะไรดีใช่
แล้วพี่ก้าวเหรอคะซื้ออะไรให้
โอ้ยอุบไปได้ไหมเขาเขาก็ซื้อมีซื้อของให้ค่ะแต่เขาก็ตั้งใจทำเค้กเป็นรูปรูปหัวใจแล้วก็แบบมีรูปแล้วก็มีเขียนแบบเขียนข้อความต่างๆไว้บนเค้กหนูก็นั่งอ่านไงก็น่ารักมาก
เขาทำเองเลยเหรอ
ใช่เขาแบบเขาเขาเหมือนเขียนจดหมายเองแล้วก็ส่งให้ทางร้านให้ทางร้านแบบวาดเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ่านให้ครบนะมีข้อความอะไรบ้าง
แล้วอ่านครบไหมคะ
อ่านครบถ่ายไว้ด้วยเก็บไว้จริงตอนแรกไม่กล้ากินไม่กล้ากิน
จะได้กินไหมสรุป
แอบแอบชิมเพราะพี่ก้าวบอกอร่อยมากก็เลยแบบเออลองชิมสักหน่อยแต่
แล้วเป็นไงบ้างชิมแล้ว
อร่อยมากก็คือเกือบหยุดไม่ได้เพราะอร่อยเกินแต่ว่าเราต้องคุมน้ำหนักเราก็ต้องกินนิดเดียว
อ่ะแล้วของขวัญตัวเองปีนี้คิดว่าจะชิ้นใหญ่ขนาดไหน
โหจริงๆอยากจะซื้อบ้านเลยแต่ก็กำลังดูอยู่ค่ะก็กำลังหาอยู่ใช่
เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราด้วยนะ
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตก็อยากจะซื้อบ้านอยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ดูดูไปเป็นที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆดูแถวเนวาน่าไว้อะค่ะก็อาจจะแถวแบบแถวที่อยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ได้ปรึกษาเพื่อนๆไหมเพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ซื้อบ้านใหม่ซื้อคอนโดซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราปรึกษา
จริงๆก็ปรึกษาทางพี่ก้าวแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยพี่ก้าวก็แนะนำว่าก็ซื้อเลยจะจะได้แบบย้ายไปที่ที่ใหญ่ขึ้นเพราะของเราก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำ
ก็ปีนี้ไหม
ถ้าปีนี้ได้ก็ดีค่ะก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหม
เสี่ยวอยู่ดัง
<laughs> ใช่อยู่
ดังเป็นพลุแตกเลยสำหรับของเราเองปีนี้เขาบอกว่าเหมือนปีทองของเราอีกปีหนึ่ง
จริงๆหมอดูก็บอกว่าเป็นปีทองของหนูแล้วก็ตอนแรกไม่เชื่อไม่เชื่อแต่ว่าอุ้ยเฉาอยู่แบบมาจริงๆค่ะก็เกินคาดไปไกลเหมือนกันแบบกับ feedback หลายๆอย่าง
จริงๆก่อนหน้านี้ไปดูหมอดูมานานหรือยัง
ก็นานแล้วเหมือนกันนะคะแบบทางผู้จัดการพาไปดูอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากให้เราสบายใจเพราะเราก็เครียดออกออกมาจากที่เดิมแล้วว่าแบบอนาคตเราจะเป็นยังไงแล้วก็แบบ หาที่พึ่งทางใจก็หมอดู
เขาเขาตอนนั้นเราไปดูแล้วเขาบอกเราว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าปีนี้จะเป็นปีของหนูเลยก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีงานเข้ามาเยอะมากตอนหนูก็แบบ ก็คิดว่าแบบจะจริงหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็จริงค่ะตอนนี้ หมอดูแม่นมาก
เชื่อ มีกลับพอหลังเราแบบ คนรู้จักเยอะขึ้นเรามีกลับไปถามหมอดูอีกไหมว่าเออหลังจากนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ก็มีฝากทางพี่ๆแบบทางผู้ผู้จัดการไปถามต่อว่าแบบโอเคปีนี้น้องจะเป็นไงผู้จัดการบอกว่าก็หลังจากเนี้ยก็จะดีขึ้นไปอีก
อ๋อ
หนูก็แบบโอ๊ยก็ดีใจค่ะ
แสดงว่ามีงานต่างประเทศติดต่อมาบ้างหรือยัง
งานต่างประเทศ มีมีมีติดต่อมีหนังติดต่อมาค่ะแต่ก็กำลังอยู่ในช่วงพูดคุยอยู่กำลังดูบทดูอะไร
เขาบอกว่าเราขึ้นแท่นเป็นนางเอกซีรีส์อันดับโลกเลยเพราะว่าเหมือนแบบเข้าไปดูอย่างเงี้ยใน
โห
Netflix หรืออะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศดูเราเยอะมาก
คือตอนแรกเห็นที่พาดข่าวก็แบบโอ๊ยตกใจมากว่าแบบโอ๊ยเราขนาดได้หรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่พาดข่าวให้หนู
จริงๆแฟนคลับ
เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
จริงๆแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนเพราะว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้เราลงรูปรูปนึงอ่ะคนไลค์แบบหลายแสนมาก
ใช่ตกใจแบบมีบางรูปก็ ขึ้นไปหกเจ็ดแสนอะไรเงี้ยก็ตกใจแบบคนคือได้ได้ target หลายๆ target มากขึ้นค่ะคนได้เห็นจากเหมือนตอนเนี้ยเอ่อคนต่างชาติก็เริ่มดูมากขึ้นกว่าเพราะตอนแรกจะเป็นเมืองไทยก่อนแล้วตอนเนี้ยก็เริ่มไปแบบประเทศอื่นบ้างแล้วค่ะก็เห็นใน ดี เอ็ม เขาก็ชอบ ดี เอ็ม แบบภาษาจีนมาแบบว่าชอบมากเลยติดตามอะไรเงี้ย
แสดงว่าหลังจากนี้คือคนเรียกเราว่าเสี่ยวหยูหรือเจนนี่
ใช่ทุกคนเรียกหนูว่าเฉียวอยู่ไปไหนเอ้ยน้องเฉียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกดีใจมาก
ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของเราเอง
ก็คือน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเฉียวอยู่แล้วตอนนี้
อ่ะหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
อุ๊ยแอบ spoil จริงๆมีมีเพลงมีแบบไป featuring กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะได้ เร็วๆนี้แล้วก็มี plan จะทำเพลงค่ะก็แต่ก็ยังไม่แน่ใจมากแล้วก็มีซีรีส์กับพี่ก้าวนี่แหละค่ะน่าจะได้ดูประมาณปลายปีนี้เรื่องละ รับรักออกแบบ
ทำไมถึงกลับมาเพลงอีกแล้วอ่ะ
อืมคือจริงๆอ่ะหนูก็ทำขำๆลงลงทางโซเชียลแต่ว่าก็เหมือนมีคนอื่นเห็นว่าแบบเอ้ยเราร้องได้เขาก็ชวนเราไป featuring บ้างค่ะอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจแล้วก็มีค่ายเพลงติดต่อมาค่ะก็กำลังอยู่ในช่วงกำลังแบบคุยอยู่
จะเป็นเพลงแนวไหนใสๆน่ารักน่ารักสไตล์เราใช่ไหมคะ
เพลงเดี่ยวค่ะยังยังไม่แน่ใจแต่ว่าเพลงที่ featuring ก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้าง ไทยๆหน่อยนะคะใช่
ส่วนซิงเกิลเดี่ยวของเราก็คือต้องรอติดตาม
ก็ยังยังอยู่ในช่วงพูดคุยอยู่ค่ะยังไม่ได้แบบลงลึกว่าจะทำยังไงจะทำไหมด้วยค่ะก็เลยแบบแค่มีมีคนชวนมา
แต่งานก็คือแน่นอยู่ตอนนี้
ใช่แต่ว่ามาได้อีกค่ะมาเรื่อยๆ
อ่ะอยากฝากอะไรขอบคุณแฟนๆบ้างที่แบบเออขึ้นมา support เราแฟนคลับเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวัน
<laughs> ก็อยากจะเอ่อขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบผลงานเรื่องส่งด่วนนะคะ Mad Unicorn ก็ตอนนี้ก็ยังดูได้ทาง Netflix ค่ะก็ขอบคุณที่คือทุกคนแบบว่าทุกคนที่เดินมาหาหนูทุกวันเนี้ยก็แบบชอบซีรีส์มากแบบดูแล้วแบบได้แรงบันดาลใจ รู้สึกว่ามีแรงแบบทำงานต่ออย่างเงี้ยก็คือคนที่เล่นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจแทนแทนทีมงานทุกคนด้วยที่ผลงานออกมาดีขนาดนี้ก็ฝากด้วยนะคะ
โอเคครับ